เอาแล้วไงเอาแล้วไง ลีปะทะซันจิ เฮ้ยศึกกระบวนท่าของสองคนนี้มันน่าดูซะจริงๆเลยนะ กราบสวัสดีแฟนๆชาว Anime Battle กันทุกคนด้วยนะครับนะฮะวันนี้เนี่ยเราก็ได้มีประเด็นระหว่างตัวของล็อกลีปะทะกับซันจินะครับผมนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับว่าประเด็นนี้นะครับผมเนี่ยก็ไม่ได้กุขึ้นมาเองนะครับโดยก็ได้มีน้องคนหนึ่งนะครับขอมาจาก YouTube นะครับขอมาว่า
พี่ครับพี่ ผมขอลีปะทะกับซันจิได้ไหมครับพี่ผมว่าสองคนนี้มันน่าจะสูสีกันหยุดนะกระบวนท่ากายภาพเช่นกันนั่นนะลองดูหน่อยครับพี่นะ
โอเคครับผมนะฮะก็ตอบรับคำขอมาในที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะฮะ skill ที่จะใช้ในการวัดวันนี้นะครับก็จะมี Strength Speed Durability Ability ไอ คิว และก็ Hack นะครับผมประมาณนี้นะครับวันนี้ผมตัดตัว Power ออกไปนะครับจริงๆตัดดีป่าววะก็ตัดแหละนะครับผมนะฮะตัดไปเลยนะฮะมันเป็นกายภาพล้วนนะสองคนนี้นะครับผมทุกคนต้องตัดแหละอืมเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับอันดับแรกนะครับ Strength ตรงนี้นะครับผมเนี่ยก็ต้องขอมอบกับตัวของซันจิเลยละกันนะครับเนื่องจากตัวซันจินะครับมีพลังกายภาพเนี่ยค่อนข้างที่สูงมากๆครับถึงแม้ว่าลีเนี่ยก็มีพลังกายภาพที่สูงเช่นกันนะครับและหากเปรียบเทียบ feat กันแล้วก็นะครับด้านกายภาพของตัวซันจิเนี่ยจะเหนือมากกว่านะครับในระดับระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับแน่นอนว่าตัวของซันจิเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่แบบว่าเหมือนกับเป็นมนุษย์ทดลองนะครับผมนะฮะแล้วพลังตื่นแล้วด้วยนะครับณปัจจุบันนี้นะ feat ณปัจจุบันเลยนะครับผมนะฮะเรียกได้ว่าทางด้านร่างกายเนี่ยมาครบถ้วนเลยนะครับแน่นอนครับว่าลีเนี่ยถ้าปะทะขากับตัวซันจิแล้วก็นะอาจจะขาหักก็เป็นไปได้นะครับผมนะฮะโดยตรงคร่าวๆแล้วนะครับ feat ตอนนี้คือลีเนี่ยยังสู้ตัวของซันจิไม่ได้นะครับจะเห็นได้ว่าการที่ซันจิเนี่ยปะทะกับตัวควีนเนี่ยล่าสุดเนาะคือพลังของซันจิเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าก้าวกระโดดเลยก็ว่าได้นะครับจริงๆแล้วนะครับคนบ้าที่ไหนจะสามารถต้านทานดาบยักษ์ได้นะครับด้วยกายเนื้อนะครับจริงๆเนี่ยก็โดนขาดครึ่งแล้วนะครับผมนะแต่ว่าอย่างว่านะครับผมนะฮะความแข็งแกร่งทางกายภาพทั้งหมดของตัวซันจิเนี่ยก็อัพขึ้นครับหลังจากที่เซลล์กูเมฆตื่นขึ้นเอ้ยไม่ใช่นะครับผมนะฮะหลังจากที่พัฒนาการตัวเองได้นะครับผมนะฮะก็เป็นการตื่นขึ้นของพลังของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นนะครับตรงนี้นะครับเป็นซันจิเนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับในด้านความเร็วนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับขอบอกเลยกันว่าใครเป็นคนได้นะครับซึ่งคนที่ได้ก็คือตัวของซันจินั่นเองนะครับซันจิเนี่ยนะครับเรียกได้ว่านะครับวิวัฒนาการมาไม่พอนะครับความเร็วเขาเนี่ยยังเทียบเท่ากับแสงเลยก็ว่าได้นะครับผมทุกคนเนาะและย้อน feat กลับไปนะครับในช่วงภาคโฮเค้กเนี่ยนะครับซันจิเนี่ยนะครับเขายังเคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูงนะครับโดยไปเตะลูกของบิ๊กมัมนะครับโดยไม่ทันรู้ตัวนะครับโดยคนที่มองเห็นก็คือมีแค่ไม่กี่คนนั่นเองครับผมนะที่มองการเคลื่อนไหวของซันจิได้ทันนะแน่นอนนะครับว่าการโจมตีด้วยความเร็วสูงแบบนั้นนะครับลูกของบิ๊กมัมเนี่ยฟื้นขึ้นมาก็คงจะงงเลยนะครับผมเอ้ยใครมาเตะตูเนี่ยเอาเตะตอนไหนวะเนี่ยแต่คนที่เห็นเหตุการณ์จริงๆก็มีแค่ไม่กี่คนนั่นเองนะครับเพราะว่าซันจิเนี่ยเร็วเหลือเกินนะครับถ้าหากไม่ใช่ฮาคิสังเกตขั้นสูงเนี่ยตามไม่ทันเลยนะฮะอย่างตัวคาตาคุรินั่นเองนะต่อมานะครับก็จะเป็นด้านความทนทานนะครับหรือ durability นะครับตรงนี้นะแน่นอนเลยนะครับว่าต้องให้ทางตัวของซันจิแล้วนะครับผมนะฮะ ซันจิเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาเนี่ยสามารถรับการโจมตีใหญ่ได้นะครับร่างกายของเขาเนี่ยมีการฟื้นฟูด้วยได้รวดเร็วเป็นอย่างมากนะครับรับความเสียหายไปเท่าไหร่ปุ๊บนะครับร่างกายเขาเนี่ยก็ฟื้นฟูหมดเลยนะครับแถมยังรับการโจมตีหนักๆได้แบบสบายๆด้วยนะครับอย่างโดนมีดควีนอย่างที่บอกไปนะครับอันบักใหญ่เลยนะเพราะงั้นนะครับ feat ตรงนี้นะครับล็อกลีเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางที่จะมีความทนทานเนี่ยไปมากกว่าซันจิอย่างเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่า feat ของล็อกลีเนี่ยก็ไม่ได้มีมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับในการรับการโจมตีใหญ่ๆแรงๆประมาณนี้นะฮะถามว่ามีไหมมันก็มีนะครับผมแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่ากับตัวของซันจิเนาะต่อมานะครับก็จะเป็น ability นะครับ ability ตรงนี้ผมมองว่าเป็นตัวของล็อกลีนะครับเพราะอะไรนะครับเขาเนี่ยมีวิชาด่านทั้งแปดนะครับแต่ว่าตัวของล็อกลีเนี่ยในตอนล่าสุดเนี่ยเขาสามารถเปิดประตูด่านที่หกได้นะครับแน่นอนว่านะครับถึงประตูด่านที่หกได้ก็ต้องเรียกได้ว่าเยี่ยมยอดแล้วละครับผมของนักกระบวนท่าทั้งหลายแหละนะครับซึ่งลีเนี่ยพอเปิดประตูด่านที่หกแน่นอนนะครับว่าศักยภาพด้านกายภาพของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากครับผมทั้งด้านความเร็วกายภาพต่างๆนะครับการโจมตีอะไรต่างๆเนี่ยคือลีเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเป็นอย่างมากเลยนะครับทุกคนนะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ากว่าจะเปิดประตูแต่ละด่านได้นะครับลีเนี่ยเขาต้องฝึกฝนเป็นอย่างหนักอย่างมากเลยนะครับซึ่งประตูแต่ละด่านเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าสร้างความเสียหายให้แก่ร่างกายเป็นอย่างมากเลยนะครับยิ่งเปิดด่านสูงๆขึ้นนะครับด่านเยอะๆขึ้นเนี่ยร่างกายเนี่ยก็ต้องแบกรับภาระที่หนักอึ้งยิ่งขึ้นนะครับซึ่งทำให้ร่างกายเนี่ยย่ำแย่ไปด้วยเช่นกันนะฮะแน่นอนนะครับว่า ability ลีตรงนี้ค่อนข้างที่จะดีมากมากเลยแหละครับผมนะฮะแต่ทำไมนะครับของซันจิเนี่ยถึงไม่ได้ ability นะครับ ability ซันจิเนี่ยก็ดีไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นฮาคิสองรูปแบบของเขาที่ใช้ได้ครับเกาะกับสังเกตขั้นสูงทั้งหมดเลยนะครับเรียกได้ว่านะครับตัวของซันจิเนี่ยก็มีครบเครื่องเรื่อง ability เหมือนกันนะครับแต่ว่านะครับหากจะมองว่า excellent ability แล้วแล้วก็นะครับผมต้องมองว่าเป็นลีเหมือนเดิมนั่นแหละครับผมนะฮะหรือ ability หรือความสามารถที่เยี่ยมยอดหรือยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับมันก็ต้องเป็นลีแล้วนะครับเพราะว่าเปิดประตูได้ทั้งแปดด่านแต่ว่าเขาเนี่ยเปิดมาแล้วหกด่านอะไรอย่างนี้นะครับตาม feat เนาะต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้าน ไอ คิว นะครับแน่นอนนะครับตรงนี้เนี่ยไม่ต้องถามหาใครเลยนะครับผมเนี่ยขอยกให้กับตัวของซันจิเลยแล้วกันนะโดยซันจิเนี่ยนะครับในการต่อสู้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนที่ฉลาดอย่างมากนะครับเขาเนี่ยมักจะประเมินผู้ต่อสู้ตลอดเวลาเลยนะครับเรียกได้ว่าเนี่ยเป็นเหมือนหัวสมองอีกหัวหนึ่งของทีมด้วยนะครับผมทั้งสามคนสี่คนอะไรเงี้ยก็จะมีนามิโรบินแล้วก็ซันจินะครับเรียกได้ว่าครับเป็นสมองของทีมเลยก็ว่าได้นะเพราะงั้นตรงนี้นะครับก็เลยมอบกับตัวของซันจินั่นเองนะฮะต่อมานะครับก็จะเป็นแฮกนั่นเองนะครับสเกลพลังความโกงทั้งหมดนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องมอบกับตัวของซันจิเลยละกันนะครับเอาละครับแฮกมันโกงยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่านะครับซันจิเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่ใช้ฮาคิได้สองรูปแบบได้อย่างสุดยอดเป็นอย่างมากเลยนะครับฮาคิสังเกตเนี่ยไม่ต้องถามถึงเลยนะครับซันจิเนี่ยสามารถอ่านอนาคตได้เช่นกันนะฮะแน่นอนว่าตัวของเขาเนี่ยอ่านทางการโจมตีได้หมดเปลือกเลยนะครับทุกคนนะแถมเขานะครับยังได้รับ buff ร่างกายของเขาอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่านะครับแข็งแกร่งขึ้นหลายเท่าตัวเลยก็ว่าได้นะครับหลังจากตื่นขึ้นมาแล้วพลังของเขานะครับทุกอย่างนะครับถูก up ขึ้นหมดเลยครับด้านกายภาพทั้งหมดเลยนะครับความสามารถนะครับเท้าไฟ เนี่ยจากไฟสีส้มสีแดงเนี่ยกลายเป็นไฟสีฟ้าซึ่งมันแรงและร้อนระอุมากกว่าเดิมนะครับตรงนี้นะครับทำให้การโจมตีของซันจิเนี่ยหนักหน่วงมากยิ่งขึ้นนะครับผมนะฮะแถมความเร็วด้านกายภาพเนี่ยเรียกได้ว่าเร็วมากกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยนะครับแต่จริงๆก็อยากพูดถึง rate สุดด้วยแล้วกันนะครับแต่ว่าก็คงไม่พูดถึงหรอกนะครับยิ่งโกงเข้าไปใหญ่นะครับถ้ารวมพลังตรงนั้นด้วยนะครับแต่จริงๆเนี่ยสุดท้ายก็ต้องทำลายทิ้งอยู่ดีนะครับตรงนี้นะครับพลังแค่นี้ก็เพียงพอที่จะเป็นแพ็คของซันจิได้แล้วละครับที่นับได้ว่าโกงนะครับโดยย่อมๆเนี่ยคงจะเป็นฮาคินั่นเองนะครับสรุปแล้วนะครับใครเนี่ยเป็นคนชนะนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยดีกว่านะครับคนที่มีสเกลพลังโดยรวมทั้งหมดเนี่ยที่มากกว่าใครอื่นเลยนะครับก็คือตัวซันจินะครับที่มีพลังสเกลโดยรวมเนี่ยมากตัวของล็อกลีนเองนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับก็เป็นซันจินะครับที่ได้รับชัยชนะไปด้านสเกลพลังทั้งหมดเลยนะครับหากใครเนี่ยนะครับมีคำตอบที่แตกแยกจากพี่หรือว่าแตกต่างจากพี่นะครับก็สามารถคอมเมนต์ลงได้เลยนะครับพี่เนี่ยพร้อมอ่านพร้อมดูเสมอนะครับและท้ายคลิปนี้นะครับเราเนี่ยก็จะมานั่งสุ่มดูคอมเมนต์นะครับว่ามีคอมเมนต์อะไรแบบไหนยังไงบ้างนะครับว่าน่ารักแบบไหนบ้างแบบขอตัวไหนมาบ้างอะไรอย่างนี้นะครับเอาครับผมมาเริ่มกันดีกว่าคอมเมนต์แรกนะครับผมน้องเขาเนี่ยก็จะถามมาว่านะครับพี่ครับขอกาโร
ปะทะกับวันพีทั้งเรื่องหน่อยครับพี่
โอ้โหกาโร่อย่างนั้นเลยเลยนะครับคำตอบที่ได้คือตัวของกาโร่นั่นเองครับต่อมานะครับคอมเมนต์นี้นะครับก็ขอมาว่านะครับขอพลเอกปปปปะทะกับพลเอกปออีกหนึ่งนะครับผมคนที่ชนะก็คือคนที่ทำผลงานนั่นเองนะครับสรุปคือมีคนทำผลงานไหมวะคอมเมนต์ที่สามนะครับก็ขอมาว่านะครับขอเซนอิสึเนี่ยปะทะกับคาเวนดิสหน่อยนะครับคนที่ชนะก็คือตัวคาเวนดิสนั่นเองนะฮะต่อมานะครับโกคูเนี่ยปะทะกับออไมนะครับโดยโกคูเนี่ยใช้ร่างไหนก็ได้นะครับจริงๆเนี่ยโกคูเนี่ยข้างล่าง base ก็น่าจะชนะออไมแล้วนะครับและสุดท้ายนี้นะครับนารูโตะปะทะกับอากาสะเนี่ยใครชนะนะครับคนที่ชนะก็คือตัวของนารูโตะนั่นเองนะครับชนะออกจะ easy นิดนึงนะและนี่ก็คือคำถามทั้งหมดหรือคอมเมนต์ทั้งหมดที่ถาโถมเข้ามาในช่วงระยะระยะบางคลิปนะครับผมนะฮะเป็นไงกันบ้างนะครับผมถ้าใครเนี่ยชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมไปกดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับกดติดตามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พี ซี Anime Battle เนี่ยก็หมดเวลาลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอตัวไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย